จะทำยังไงครับ ให้คนไทยเชื่อว่าเหรียญไทยคือ innovation ที่ยั่งยืน ไม่ใช่แค่กระแส
ผมว่าจริงๆแล้วมันอยู่ในภาพที่ว่าเราร่วมสร้างเทคโนโลยีเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้กับในอนาคตไปด้วยกัน กระแสเนี่ยเป็นเรื่องการ hype ของคนที่มองภาพว่าเราจะเติบโตแบบไหน แต่ส่วนสำคัญจริงๆ คือเทคโนโลยีที่ถูกสร้างขึ้นมาจะเอาถูกเอาไป adopt ใช้ได้มากแค่ไหนสำหรับ SIX ของเราเองเนี่ยวันนี้เราก็บอกว่าเราโฟกัสที่ tokenization แล้วเรากำลังจะโฟกัสเพิ่มเติมการ on board กลุ่มลูกค้าต่างๆ เข้ามานอกจากประเทศไทยและยังมีประเทศอื่นๆอีกด้วย เราต้องการ license ต่างๆ ที่จะทำให้ธุรกิจเราเติบโตต่อไปข้างหน้าได้มากขึ้น เราอยากจะเปลี่ยนจากบริษัทเทคโนโลยีแบบนี้เป็น financial institution หรือด้วยซ้ำไป ที่จะเปลี่ยนให้เติบโตไปพร้อมกับสิ่งที่เรามีจากเทคโนโลยีได้ license ที่รวมกับ regulation เข้ามา และพัฒนาเติบโตต่อไปได้ในอนาคตและนั่นคือเป้าหมายของเราครับ
จริงๆสิ่งที่ KUB Chain อยากจะทำคือเราอยากจะ educate ให้คนเน่ยเข้าใจว่า KUB มันไม่ใช่ซื้อแล้วเอาไปเทรดเพื่อเก็งกำไร แต่เราอยากจะทำให้ทุกคนรู้ว่า KUB มันเอาไปใช้ทำอะไรให้เกิดประโยชน์ได้บ้าง
ซื้อแล้วเอาไปใช้จริงพูดง่ายๆอ่า
ถูกต้องแค่นั้นเองครับ อันนี้คือ key หลักที่เราอยากจะไปครับ
สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะเน้นย้ำอะครับคือเรื่องของเราเป็นคนที่บุกเบิกเรื่องนี้ แล้วเราก็ยังไม่ได้หนีไปไหน แต่ว่าเราเองทำโปรเจกต์เยอะมาก เรามีคอนเซปต์ในเรื่องของการสร้าง innovation อย่าง everything on chain เรามีการศึกษาเรื่อง innovation เรื่องของการทำ DeFi ด้วยเงินบาท มีการศึกษาเรื่องนี้ตลอดเวลาว่าเราจะทำยังไงให้เทคโนโลยีบล็อกเชนมันโดน adopt ใช้ ก็เลยอยากสร้างความมั่นใจนะครับว่าเราเองก็ไม่ได้หนีไปไหน แล้วก็keep พัฒนาทีมก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆอยู่ตลอดเวลา
คริปโทเคอเรนซีและโทเคนดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้